ตระกูลเหม่อกว่าอีกแล้วประจำที่แล้วนะ หรอ
ฮัลโหล
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ในเบลล่าง
ทำอะไร
เขาไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอยู่ไหน
อ้าว
แต่ว่าเขาอยู่คนเดียว
อ้าว
แต่เห็นน้องๆบางส่วนอยู่เลเวลล่างก็เลยมาดู
แล้วคุยกันยังเนี่ยเรื่องการเล่นเรื่องอะไรอะ
อย่างเธอมีอะไร อยากเสริมไหมล่ะ
ก็ไม่มีเยอะหรอกก็ถามรวมๆมันก็เล่นโอเคแล้วแหละ เพราะความที่เป็นผู้หญิงอะ เดี๋ยวไปหาเวลล่างแล้วกัน
ได้
โอ้โหเฮียหน่วงแท้31 34 FPS เชี่ย
นูนะเปล่า
เปลี่ยนมาหน่วงกว่าเดิมอีกมั้งเนี่ย
นี่
30 FPS แม่เจ้า4090
ไม่เห็นอ๋อ
นิดเดียวกูเกือบโดนแล้ว
ไอ้กาลันไปไหนวะไอ้กาลันมันอยู่ไหนวะ
พี่ซอมาพี่ซอครับมาพี่ชาย
อะไร
ซอรับเจมเรนโบว์ไหมพี่ซอ
ไอ้
เราหนึ่ง
cover พี่
แปลกนะ
มานี่หน่อยมา
ทำอะไรเธอ
แล้วตรงนี้ใครเครียดได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่พี่หนูกำลังสั่งสอนอยู่
มึงทำอะไร
พี่มันกำลังสั่งสอนไอเบต้าอยู่
สั่งสอนไอเบต้าด้วย
ใช่ก็เมื่อวานใช่ไหม
มึงทำอะไรเบ
กับสาวว่า
เอาไปแล้ว
อะไรวะ
มึงเห็นปะด้า
บอกกับสาวว่า อะไรวะพี่ครับ
มาเฟียเฮียอะไรใส่หมวกแดงถอดออกดิ
พี่ฟังมันก่อนแต่น้อยมาเฟียกันไม่เรียกแม่ว่ามามีหรอกวะ
เสียใจอะพี่
เอามึงจะให้เรียกแม่ว่าอะไรอะ
ไม่มันไม่ผมยังไม่มีเลยผมตัดออกหมดละแค่นั้นแหละ
มึงไม่มีแม่ไงมึงมันไม่มีแม่ไง
จะไปเรียกคนนั้นว่าแม่อยู่ดิ
อ้าว
งง
อ้าว
ครับเซเลบริตี้ว่างไหมครับ
มากูอย่างงู้นอย่างงี้
ขนาดกูเนาะกูยอมมาได้ซ้ำเลย
แล้วสรุปเป็นเซเลบริตี้ยังเนี่ยเธอ
ยังต้องคุยกับพี่คุณ
มันจะ
ไม่ไปก่อนผัดไปก่อนน้องไปก่อน
อะไรพี่ครับ
หาคนดีๆที่แบบคิดว่าช่วยเราได้ทุกด้านอ่ะ
จริงๆอ่ะเขาอยากได้ปืนมา เล่นแทนเขามากเลยเขาไม่อยากไปเล่นในไฟ
เอาไปมันปืนมันมีอยู่สองกระบอกกระบอกเดียวมันก็ต้องเล่น
ปืนบอกศูนย์ครับปืนบอกศูนย์
เห็นเล่นปืนอย่างแหลมเลยเฮียปืนที่ไหนมันแม่งพุ่งเข้ามาก่อนเพื่อนเลย ตัวล้วงดิ
ไม่อันนั้นน่ะมันยิงไม่ถึงกูก็เลยต้องวิ่งขึ้นไป
ก็ให้เพื่อนเขาดันไปก่อนแล้วยิ่งเราเป็นเป้านี่ไงยิ่งโดนยิ่งเราเป็นเป้าเด่นๆอ่ะ
ไม่แล้วถ้าสมมติเล่นเซเลบริตี้นี่ผู้ชายเล่นได้ป่ะพี่ทอมอยากรู้จริง
ได้
ยังไงมีอะไร
คนติดตัวชุบ
ว่ากัน
ว่าเห็นพี่โทรมา
สรุปไอ้วาฮาร่าว่าไงวะ
พี่บอกเอ้ยมันจะตีกับพี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ให้มันไปคิดดูก่อนไงว่ามันจะตีหรือมันจะเล่นหรือมันจะให้ของ
อ๋อ งั้น ได้พี่งั้นก็ต้องโอเคครับได้ครับได้ได้
ถามมันใหม่ถามมันใหม่ แล้วคุยกันยังอ่ะเรื่องการเล่นเมื่อกี้ อันนี้มีอันนี้อุ้มกันทุกคนปะ
ยัง
มือปีศาจอะ
มี
มี
ทุกคนเลยเหรอ
มีหมดเลย
มีค่ะมี
มีหมดเนาะ
แต่อยากเออนั่นแหละมันไม่รักกันมันไม่อุ้ม
ต้องดึงกันให้ไวอะยิ่งคนเยอะๆยิ่งนัวๆยิ่งต้องดึงแหละยิ่งลีอะลีคือสิ่งสำคัญเลยอะ
มันอีโก้ บอกไง
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบ กันไม่ค่อยได้
มันบูทเพื่อนยังบูทไม่เป็นเลยบางคน
แต่ได้ขนาดนี้เก่งแล้ว
โหตอนแรกมาไม่มีอะไรเลยเธอเอ้ยใส่เกาะยังปัดเกาะยัง
คิดว่าจะไหวไหมในพรุ่งนี้
ฮะ
คิดว่าจะไหวหรือเปล่าพรุ่งนี้
เป็นคำถามซึ่งไร้คำตอบ ตรงๆเลย
ไม่ไหว
มีเสียงตอบรับจากเล็กหน่อยที่ท่าน
มัน
ไม่ไหวพี
เรียก
ไม่มั่นใจ่เลยเหรอทำไมไม่มั่นใจเลยอ่ะ
กรุณาติดต่อมาอีกครั้ง
มันรู้สึกมูดมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันแปลกๆอ่ะมันเหม่ง
ใช
ก็อย่างที่บอก
ๆอ่ะ
่
แหละ
มันก็ต้องสามัคคีดิแค่พรุ่งนี้แค่วันสองวันเอง
มันไม่ รู้น้องๆมันอันนี้อยู่แล้วแหละแต่สุดท้ายแล้วหน้างานก็ไม่รู้เหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะโดนอะไรกันบ้าง
<coughs> แพ้ไฟขึ้นมาแหละมึงโดนยาว หูแบบหูแตกอ่ะ
นอนหอสักคนละ10 รอบก็ครบแล้วมั้ง100 ใบ
โอ้โห พี่เอ้ย
อันนี้ถ้าสมมติโดนนี่กะเล่นยันจบเลยไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่
แต่คิดว่าอุ้มอ่ะอุ้มยากอยู่ น่าจะอุ้มยากด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วย
เออ
อาจจะมีส่วน
ไม่รู้ว่ะเออ
โอ้จำ story แรกที่เล่นได้ปะล่ะ
เราอุ้มกันทั้งแก๊งนะเราอุ้มกันทั้งแก๊งแต่ว่าน่ะได้อยู่3
ติดคุก 20 คน
คน
อืม
โดนจับหมด
แต่จะเอาเรามาเปรียบเทียบกับจะเอาเขามาเปรียบเทียบกับเราก็ไม่ได้ถูกปะอาจจะได้อุ้มเป็นก็ได้
ใช่มันดูไม่ออกอ่ะไม่เคยเห็นเขาเล่น
อืม
story ด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดพวกเรื่อง loop เรื่องอะไรเนี่ยเขามั่นใจน้องๆอยู่นะ
เออไหวมั่นใจไว้ก่อนไหวคือไหว
เพราะว่าถ้าเพราะว่าถึงแพ้ fight อ่ะเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วว่าแพ้ fight เราควรทำอะไรกันก่อนอันดับแรก แล้วเราควรเล่นอะไรต่อ
อืม
เขาวางไว้ให้หมดแล้วแต่ไม่รู้ว่าน้องๆจะเอาไปใช้หรือเปล่า
แล้วเรารถเลิศอะไรนี่มีหมดหรือยังเนี่ย
อืมน่าจะหรือเปล่าไม่แน่ใจของเรามีใครยังไม่มีรถไหม
ไม่มีนะพี่
ที่มีแต่รถประกอบอ่ะ
มีแล้ว
เพราะว่าทุกคนหากันไว้หมดแล้วอะพี่
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้
ตอนก่อนตอนเย็นอะ
กูเรียก็ใส่สูตรพร้อมหมดแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้พี่เขาใส่สูตรรอกันตั้งแต่วันแรกที่เขาที่สภาเขาเขียน story แล้วพี่
โดนไหมเนี่ย อย่าไปโดนด่านะเธออย่าไปโดนด่านะต้องชนะนะ
โดนด่าอะไรเขาไม่ได้มีความแค้นหรือไม่ได้มีอะไรกับ
มันเอาหมดแน่ๆ
เอาหมดชัวร์
ถ้าเอาหมดก็เปิดมาก็เปิดกลับ
ก็ถ้าใครบัฟย่าแล้วไอ้ย่าบัฟกลับกูขอย่าเบาเสียง
มันบัฟกลับไปเท่าไหร่กลัวมันจะหลุดเดี๋ยวย่ายิ่งถ้าเกิดว่ามันจี้ถูกตัวย่ามันหลุดแน่
มันเล่นกับผู้หญิงได้ไง
แล้วผู้หญิงเสียงแหลมๆทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อครับแต่ story นี้ไม่มีไอใจนีนครับ อย่านะ
ต่อยกันทำไม เป็นไร
ไอเจนินมา
เธอคิดว่าเขาหลุดแล้วอ่ะมึงเช็คน้องๆหลังกูมึงหลุดง่ายกว่ากูเยอะบอกให้
พยายามเตือนสติกันเยอะ
ดึงคอเสื้อน้องอ่ะต้องเดือคอเสื้อน้องอ่ะ
พยายามเตือนสติกันเยอะ
ไหนจะแม่ลากมาหมดอ่ะ เนี่ยไอตัวหัวแดงเนี่ย
ต้องเบรกน้อง
กะหรี่ด่าไล่ไหมอ่ะ
โอ้โห
หนูถามก่อน
ด่าได้ด่าได้ด่าได้
กะหรี่ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอพี่
ด่าได้เออลองดู
ไม่ได้ก็น่าจะบินอ่ะ
กระเพาะปลากะหรี่ปั๊บ
ใบส้ม
ไหวแหละไหวแหละไม่ต้องกดดันตัวเองหรอกชิวๆอะไรนะ
กินแกงกะหรี่นะ ฮีฮีที่แปลว่าเขาฮี
คำว่าฮีอ่ะพี่
ฮีที่แปลว่าเขาฮีภาษาอังกฤษ
ด่าเขา ด่าเขาได้อยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ไม่พี่อันนี้หนูถามว่าไอ้หน้าฮีอย่างเงี้ยได้ไหม
กูว่าเรียบร้อยว่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอด
ออกเสียงให้ถูก
เต็มระบบเลยนี่หว่า
สำเนียง accent
เต็มระบบเลยนี่หว่า
พี่ถ้าสมมติเราด่าภาษาเวียดนามใส่เขาได้ไหม
เทียซาโบรับแทงไฟแรกว่ะเย็ดเค
ภาษาเวียดนามใส่เขาได้ไหม
เดี๋ยวกูแทงหมดตัวเลยดีมั้งเนี่ย
หนู
ไม่รู้ว่าพี่จะทำอย่างนั้นอยู่
พี่ย่าด่าหนูมาพี่ย่าด่าหนูมา
เดี๋ยวนะอันนี้คือภาษาอุรังอุตัง
กูเป็นลิงใส่เลยแค่นั้นไหน
อันนี้คือต้องแกล้งบ้าใส่เลยใช่ไหม
ถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองดึงคอเสื้อตัวเองไม่ไหวแล้วมึงแกล้งบ้าไปเลย
ต้องแบบ
หนู
ตัวเองให้อยู่นะ
ไม่พี่มิวหนูว่านะแบบว่าเราโดนมาหนูว่าบ้ากลับหรือว่ามันหัวร้อนกว่าด่ากลับอีกนะเว้ย
อย่าไปทำเสียงลิงใส่เขานะ
เดี๋ยวเขาก็ล้อเราเป็นลิงบาบูไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาว่าเป็นลิงข้างอีกไม่เอา
ไอ้ลิงข้างรอบที่แล้ว
เป็นแมวน้ำไหม LL อ่ะ
มันมีรับแทงอันนี้ไปอะไรครับรับแทงไฟแรกเดี๋ยวรับแทงใครโดนใบแดงใครโดนใบเหลืองดีกว่าวะ ดูละ
โดนยกแก๊ง
สรุปผม
เนี่ยก็สู้ๆเธอพรุ่งนี้เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอเชียร์อยู่ข้างสนาม
ครับผม
เอาให้ไหวคุยกันดีๆวันนี้คุยกันดี
ๆมีกี่ใบเนี่ยพี่200 ใบ
ไปย้อนไปหรือไปย้อนดูการซ้อมตัวเองก็ได้ว่าตัวเองพลาดอะไรกันตรงไหนอะ
อืม ไม่พลาดหรอก
ให้พรหน่อยพี่
มันไม่พลาดหรอกเรื่องซ้อมอ่ะแต่ว่ามันแค่เหมือกันเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
พรุ่งนี้คนต้องครบนะไม่เอาไม่ครบนะ
น้องๆเขาน่าจะครบอยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละน่าจะครบกันอยู่แล้ว
sorry มึง sorry
ไม่เอาจะเอาผ้ากาบ
เราเล่น sorry แล้วก็
โอเคไป
ก็นิดเดียวอ่ะมันแค่เรื่องไม่รักเพื่อนดึงเพื่อนช้าแค่นี้
ก็คุยกันดีๆกำชับกันดีๆทำได้อยู่แล้วถ้าจะทำกันอะ
มันติดเล่นมันติดไหลกันติดมือกันตอนซ้อมติดมือกัน
เอาเต็มที่มาแล้วให้กำลังใจสู้ๆครับสู้ๆครับสู้ครับ
สาธุ
นี่ไงพี่คุณ
ลานุอาเมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงหาอันนี้ดิเดี๋ยวกูจะแทง TIERLADY หน่อยไปแรกกูจะรวยวันนี้
เหมือนกันเลย
เอ้ยเบเบเบ
ขอโทษครับที่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เบเบเบ
พวกพี่ก็มันได้แค่นี้แหละน้อง
เก่งแล้ว
ขอโทษทีขอโทษที
ไม่หมายถึงต้องเพิ่มแค่ดึงเพื่อนแค่นั้นเลยทุกอย่างโอเคหมดแล้ว
สองวันนี้เกือบคืนตั้งหลายรอบอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่มันก็เกิดมาแบบนี้ตั้งแต่หลายรอบแล้วปะ
ไฟแรกชนะร้อย
นั่นแหละเราหาพยายามหาวิธีแก้เราแก้กันไม่ได้
พี่ซอบบอกพี่ย่าเอาไอ้ผัดเป็นเซเลบริตี้ได้ไหมไฟแรกชนะ
นั่นแหละเข้าใจ
ไฟแรกชนะ100%ที่ไฟแรกมาไม่ทันอ่ะดิ2 ทุ่มอ่ะ
รีซอร์ครับรีซอร์
ครับ
พี่ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่วันนี้แบบสละ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยครับ
ช่วยน้องๆพี่ด้วย
ไม่เป็นไรเลยต้องขอบคุณด้วยเหมือนกันเพราะว่า
พี่ต้องขอบคุณจริงๆอันนี้พี่พูดจริงๆนะพี่อาจจะไม่ได้เคยได้พูดกับซอแต่ว่ามันไม่เคยได้พูดละกันแต่ว่าพี่อยากให้ซอเข้าใจว่าแบบพวกพี่ขอบคุณซอมากๆเลยว่าแบบเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ช่วยเหลือหลายๆอย่างมาเยอะมากๆขอบคุณมากๆครับ
ไม่เป็นไรพี่
อันนี้ดูดอะไรคะ
มันเหมือนเพื่อนมนุษย์เราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วอะมันอยู่บนโลกเดียวกันอะเราอยู่ผืนแผ่นดินเดียวกันอะ
สมจริงๆหล่อบอสผมหล่อจริง
ไม่ต้องคิดมากหรอกพี่ผมก็นั่นแหละช่วยในสิ่งที่ผมช่วยได้เท่านั้นเองไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงผมก็ช่วย
เพราะว่าพี่อาจจะไม่เคยพูดประโยคนี้กับน้องแต่ว่าพี่ก็อยากพูดมาตั้งนานแล้วแหละไม่ได้มีโอกาสด้วยกัน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลย
แล้วสรุปพรุ่งนี้เซเลบริตี้นี่ได้หรือยังครับเนี่ย
รีซอยค่ะรีซอยดี
ไม่ได้ครับมันไม่ได้ติดแก๊ง
ขอโทษค่ะผิดแก๊ง
มันต้องแบบไม่มีแก๊ง
ใครอะไรใครเสลดติดคอหาหมอได้ปะ
อยากได้ปืนอยากได้อะไรลองหาดูก่อนนะถ้าไม่มีเดี๋ยวพยายามหาให้ได้ครับ ถ้าอยากได้
ผ่านขึ้นปืนวันนี้ผ่าน
มันสามารถเหรอคะ
เอ้ย
สวัสดีครับ
พี่ซอขอกู้เงินหน่อยพี่
คุณลิซ่า
ผมจะมาแจ้งก่อนว่าพวกคิวอะไรพวกนี้ที่รอเล่นไว้อะ
เห็นไอ้ต่อบอกว่า
ตอนนี้ผมคิดว่าแก๊งผมน่าจะยังไม่พร้อมรอผมพร้อมก่อนได้ไหมครับ
ใช่
อ๋อไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหาเลย
คือ
ทำไมอ่ะติดอะไรอ่ะติดอะไรคุณลิซ่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เขาต้อง ไม่ติด cooldown แก๊งไงอ่ะ
ติดฝีมือดิ
นี่ไงพี่เอ็มเจ
เอาทำไมอ่ะ
พ่อผมครับพ่อผม
อ๋อมันน่าจะห่างเกิน
พ่อชื่ออะไรครับ
ครูดาวพา
ไม่ได้คุณกับผมเหรอผมห่างคุณเหรอ
ผมเนี่ยตามคุณเนี่ย
ไม่หรอกอาทิตย์หน้าเล่นกันดีจะตาย
ที่เราเจอนี่ถือปืนเต็มเลย
วง บ้าน airdrop เงี้ยผมจะ
ไม่รู้ไงว่าใคร
airdrop ดีๆให้ชัวร์
พ่อผมเป็นปืนบวกสี่
ขึ้น
มี
รอแก๊ง
ได้ผมไม่รีบอยู่แล้วคุณเนซ่า
ผมจะบอกเลยว่าผมจะตีไล่ไปเรื่อยๆจนข้างบนอ่ะแต่พวก XD ผมไว้ข้างบนนะ
หนึ่งครูดาวแก๊งพ่อผมครูดาวพระเพิ่ง
ใช่
โอเค
มันอาจจะนานหน่อยนะแต่ผมจะรีบให้
ผมจะรอชมวันที่อาเทน่าขึ้นมาเป็นใหญ่
ได้ครับได้ครับครับ
ได้ครับคุณเลซ่า
ครับสวัสดีครับ
ทุกอย่างนะ
แม่งไอ้เหี้ยหล่อจริง
ทำไมเธอถึงเรียก
อะไรคือเปลี่ยนสูตรกันหมดแล้วอะ
คุณทวดว่า
แล้วดูเดียดิ
คุณทวดไหนวะ
ฟาเดียไม่รู้ความ
ต้องเป็นคุณทวด
อะไรเหมือนกูโดนด่าด้วย
ทวดได้ยังไง
เพราะว่าพี่เอซ่าเป็นพ่อของม้า
ฮะก็เฮียแหละ
ใช่
ของมา
พี่เอซ่า
อันนี้เซ็ตของกันหมดยัง
ไม่เอาอ่ะมีพ่อแอคอย่างนี้ไม่เอาอ่ะ
ของมา
ม้าไปเอาพี่เอซ่าเป็นพ่อ
น้องเป็นคุณตาหรือเปล่าพี่
พี่ซอ
เป็นตาหรือเปล่าพี่
ต้องเรียกตา
ทวดนั่นก็คือพี่เป็นเหลนเขาแล้วนะพี่
เออว่า
ใช่
โอเคพี่เข้าใจ
อะไรเนี่ย
อยากพี่ขอคุยส่วนตัวหน่อย
ว่าไง
ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้ครับติดต่อเบอร์
ตัวแบกวงไฟ
บอกติดต่อมา ครับว่าไงครับ
ความลับสักนิดหน่อยนะได้ไหมคะใช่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 ขอนิดนึงได้ไหมคะ
อุ้ยโอ้ยงานใหญ่ โอ้ย โอ้ย อุ้ยขนลุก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 เลยขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
มีใครยังไม่เซ็ตของไหมไปเซ็ตของกับพี่คุโระเลย พี่คุโระเซ็ตของ
ไม่แก่ไม่มีใครแก่
เสียไม่ได้กับมังกรแดงตีกันพรุ่งนี้ใช่ปะเฮียพรุ่งนี้โหเฮียสามคู่ สามคู่อ่ะ รถกูอยู่ไหนวะเนี่ยรถ บอกเลยถ้าเรื่องนี้แดงอ่ะ โอ้ซวย เรื่องนี้แดงซวย ไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องอะไรพูดเหมือนกันนะ <laughs> คันไหนวะเนี่ยรถกู ว่าคันออกผมว่าเลยเล่นมา คันนี้ชิมิ ใช่ไหม โอเค ไอ้กรัน มันว่าไงบ้างวะ
ก็มันจะไม่ได้คุยเลยอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วบอกหลังรี
นั่นเนี่ยผมกำลังงงอยู่เลยเนี่ย
ล้อหลอกละล้อหลอกละ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.